ท่านพี่น้องครับความโกรธนั้นจะนำมาซึ่งความชั่วต่างๆมากมายที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราโกรธแล้วเราก็จะไปทำร้ายคนอื่นไปด่าทอคนอื่นไปฆ่าชีวิตคนหนึ่งฉะนั้น สิ่งที่จะระงับความโกรธนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแน่นอนว่าคนที่แข็งแรงที่สุดนะครับคือคนที่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองควบคุมอารมณ์โกรธควบคุมจิตใจของตัวเองให้มีความสงบนะครับเพื่อที่จะไม่กระทำในสิ่งที่ผิดไม่กระทำตามอารมณ์ของตัวเองนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีบอกว่า ไลซัชชะดีดุบิสุรอะห์อินนามะชชะดีดุลลซียัมลิกุนัฟซะฮูอินดัลฆอดับ คนที่แข็งแรงไม่ใช่คนที่เอาชนะคนอื่นในการปล้ำในการ ปล้ำมวยนะครับ ที่คิดว่าเป็นคนแข็งแรงแล้วแต่คนที่แข็งแรงที่สุด คือคนที่ควบคุมตัวเองนะครับควบคุมอารมณ์จิตใจในขณะที่เขาโกรธนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้นึกถึงหะดีษบทนี้เวลาเราโกรธนะครับเพราะฉะนั้นคนที่แข็งแรงไม่ใช่ว่าคนที่ฆ่าคนอื่นตายคนที่เอาชนะคนอื่นชกต่อยคนอื่นชนะ แต่ในทัศนะของอิสลามและคำสอนของอิสลามที่มีจริยธรรมในการใช้ชีวิตก็คือคนที่แข็งแรงก็คือสามารถที่จะระงับอารมณ์ของตัวเองได้ในขณะที่เขาโกรธและมันก็จะไม่ทำให้เราได้มีพฤติกรรมที่ไม่ดีที่นำไปสู่การกระทำผิดอย่างมากมาย